ตัวยังไง
อ่า
สวัสดีครับ มึงกับ ขามึงดีด้วย
<laughs> อืม
ดอกไม้
ต้นไม้ต้นไม้นะ
นั่น
<laughs> มึนมึนมากครับมึนมาก อย่างกับบ้านตัวเองครับ
โอ้มันจะถึงแปดแล้วดิ
เอากับมันสิฮอดแปดแล้วก็เลยมานี่ มันเจ็ดโมงสามสิบสี่เหรอ อืม เดี๋ยวบัวบานไปแต่งตัวอยู่ที่วัดนะฮะ คุณตาตุ๋ยเอาไปแล้ว อืม บัวบานบอกนี่บ่บ้านพี่ไอรุน อืม เราเสกหลีกโดนหมาไล่ เราจะเดิน ตามตูดคุณตาทองใบไปนะครับ เสก เสก เดี๋ยวประกาศขี่มอเตอร์ไซค์พาไปให้รุ่นไปเด้อ ไปวัด นี่เรียกเสกมันอยู่นี่ เฮ้ยเจียวเจียวโซลุดเจียว อันตรายห้ามเข้า
ใช้กุญแจตู้น่ะ
<laughs>
ไม่ไง
เดี๋ยว
ใช้กุญแจตู้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิ
กุญแจตู้นะ
เป็นเจอหยัง
นี่
ฮะ
กุญแจเนี่ยนี่ ตู้แหม่ ตู้เนี่ย
จับเลยอ๋อ
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
คนจะอุดหนุน อุดหนุนฟรี
เฮ้ยจะไปเฮ็ดเขาไม่ให้รุ่นน่ะ เขาอุตส่าห์เฮ็ด เอฟ ซี ทำให้อยากได้บ่อันตรายอยากได้บ่ เออเอาเอาลูกเอา เราต้องเป็นบอกว่าเข้าได้เลยช้างดีอะไรอย่างงี้ลูก เบิ่งเด้อเจียวเบิ่งเด้อพังเพิ่นเด้อ
มามา
ฮะ โอ้ยถ้ารู้ก็สร้างดัง อ่าอ่า <laughs> นี่มันลิงนะฮะ เสเอา สายชาร์จได้เนี่ย
เนี่ย
อยู่หม่องล้างรถไหม เสียบค่าเอาสายชาร์จแค่ พ่อ แล้วกุญแจรถล็อกรถไว้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับ
กุญแจรถอยู่ไส
อยู่หลังรถหม่องข้างหลังเบาะหลัง โอ้ดูครับแม่หนุ่ม surin มาถ่ายรูปกับบัวบาน อืมเฮ้ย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  อืม เอา บัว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  <laughs> โอ้ โหดูควานขันโชว์ความสามารถพิเศษครับ อาจะแตกแล้ว บัวไม่ได้กลัวนะครับอันนี้ไม่ใช่แบบกลัวนะอยากเดินเล่นไม่คุ้นที่ไง
ให้เพื่อน
เนอะเนอะอยากไม่รู้อะไรเนี่ย เอาบัวอยู่ไหม ไปเล่นบ้านบัวไหม อืม ถ่ายบัวบานดีกว่า อืม ลิงครับลิง ลิงบัวบาน
แต่สุ่มบิ๊กแบบประดิ่งเรื่องเลยท่าหน้าท่ากี ถ้ากินเขาแล้ว
เอา เอาเล่นดินเซย เออ เล็งไว้นะเล็งไว้ บอกบอกอยากได้เหมือนกัน ไม่ดีลูกไม่ดี อ๋อ หน่อยนี่มันลิงอยู่นี่ บอกลิงกัง เฮ้ย อืมให้ดูมุมนี้ฮะ ฮะ อืม โอ้ป้ายป้ายเจียวป้ายป้าย โอเครุ่นมองหนาแล้ว นี่มันลิงอีกอะไรวะเนี่ย โอ้บักขี้ดื้อเอ้ย ถอยลูกถอย หมา เอ้ยโตะโตะโตะ อ่า บัวอย่าเลยป้ายอันตรายไม่ดีลูกต้องบอกว่าเข้ามาเลยอะไรอย่างงี้นะ เบอร์ดี้ เอาบัวเรียกเรียกใคร เรียกใครมามาเรียกใคร อันนี้อยู่ไม่นิ่งเลยบัวเนี่ย จับไปผูกใส่โสเพรุ่นบ่นะ เฮ้ยรู้แล้วคอนเทนต์หน้าทำอะไรรู้แล้วครับ ลองไปผูกโซ่ตาลุนดูจะเป็นไงเฮ้ยเฮ้ยบักอันนี้ไหม บัว บัว อยากมาลองผูกโลงคุณตาดู โอ้คุณตาผูกไว้เหมือนเดิม นึกว่า คุณตาจะ
บัวบัวเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ นี่มันริงกันนี่ ครับ มองครับมองคุณตาลุนละ อ่า อืม
บัวมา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 
เออ
ปลา
ถ้าแบบ เดี๋ยวเอาออกให้คุณตาทองใบ ว่าคุณตาทองใบไม่ได้อันตราย เขาห้ามบัวบานเข้าไปหรือเปล่าครับ
เอาหยามันเลยจะกำ
อืม บัวไม่รู้แล้วห่วงต้นไม้เลยบัว ต้นไม้เล่าสิอันนี้ไหม ล่อหยาเมื่อกี้ มันกินว่าสิอยู่ป่ะนี่ อย่าให้ผมโตนะ เนี่ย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 โอ้ ไม่ได้กลัวนะ
ย่านก็ย่านเวลาบ่ย่านก็เฮ็ดไทย
อืม อืม บัว บักบัว อืม อืม ใส่แล้วใส่ใส่แล้วไปเลยบ่ อ๋อ
อ๋อไปงานไปเลย